สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ในคลิปนี้ <laughs> เอ่อ Candy ยังอยู่นะครับ ไอ ดี ยังอยู่ยังไม่ไปไหนนะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำ Candy ผลใหญ่กันนะฮะ เบื้องต้นนะฮะ ก็ได้ลองทำเล่นๆดูก็ อู้ ก็ยังทำใหญ่ได้อยู่นะ นี่ฮะ แล้วก็มีปักลงดินไปต้นหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่โลนะฮะ สองผลนี้ เออ แต่ถามว่าเสียดายไหมนะครับ ที่ผม อ่า เอาผล Candy ออกเนาะ เพื่อเป็นเมล็ดอะ ในคลิปนั้นนะ ถามว่าเสียดายผลไหม ก็ไม่เสียดายหรอกนะ เราก็หาใหม่ แต่สถานะบางอันมันก็หายากอะเนาะ กว่าจะติด อย่าง อย่างหมอ มอเทน อะไรเงี้ย สถานะภูเขาไฟก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมานะฮะ อ่ะ ตอนนี้แมวนอนแล้วมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> นอนตรงนี้สิแมวนะครับ ก็สูตรนี้นะครับ ก็ขอบคุณคอมเมนต์นะฮะ ที่บอกว่าให้เอาอีก ไอ ดี นึงเนี่ยเข้าไว้นะครับ แล้วก็รอให้แมวไปนอนตรงต้นไม้นะครับ แล้วก็ปักสปริงเกิล อ่า แล้วก็กดเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ก็คือเข้า ไอ ดี ต้น Candy อ่ะ ให้มันเป็นหน้าจอขาว มันก็จะภาพฟึบมาเลยนะครับ กลายเป็นลูกใหญ่ ก็ได้ลูกนี้มา แต่มันจมดินอ่ะ เราไม่เห็นไง เออ และอีกอันหนึ่งนี่ฮะ ได้จากต้นนี้เลยนะฮะ โห ใหญ่มากนะครับ อ่ะ ตอนนี้รอแมวนอนนะฮะ เดี๋ยวปัก เบสิก เผื่อไว้ก่อน แล้วก็ advance อ่า เผื่อไว้ให้ทั่วๆ กอรี่ฮะ สองอัน เดี๋ยว master เก็บไว้ก่อน รอให้ master ตรงนี้หายไปก่อนนะ คือผมจิ้มดูเวลาไม่ค่อยได้เลยนะ มันติดกับต้น Candy อืม โอ้โห แมวนอนแล้วนะครับ แต่ไม่นอนตรงนี้นะครับ ไปนอนตรงอื่นเฉย รอแมวมานอนฮะ ถือว่าตอนนี้ทำยากขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่า อ่า อัปเดตก่อนๆนะฮะ ก่อนที่จะอัปเดตมาเนี่ย มีในส่วนของ บัคสปริงเกิล ที่ไม่หมด ไม่มีวันหมดเวลานะ อันนั้นก็จะทำง่ายเลย โอเคครับ แมวนอนแล้ว แมวนอนแล้วครับ นอนตรงนี้ นอนตรงนี้ อ่า กดเข้าเลย กดเข้าเลย นะ กดเข้าเลย มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ผลใหญ่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ย ได้ผลใหญ่ไหม โอ้โห โอ้ ตัว <laughs> โอ้ย ตัวผม โอ้โห ใหญ่ไหมเนี่ย โอ้โห ตัว บักเลยครับผมนะ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ติด โอ้โห ติด อ่ะ กดอันนี้ไป โอ้โห โอ้ โอ้โห ทุกคน <laughs> อันนี้อันเก่า เฮ้ย กี่โลวะเนี่ย เฮ้ย Candy โอ้โห อู้ อันนี้ โอ้โห แบบ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมขอ เข้าอีก ไอ ดี หนึ่งก่อนครับ <laughs> ขอ เดี๋ยวขอเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งก่อน เดี๋ยวมาเจอกันครับ ไปครับ มาครับผม กลับมา <laughs> โอ้โห Candy กิโลกันเนี่ย มา อันดับแรกครับ favorite ด่วนๆเลย <laughs> ไอ้นี่ผมจะหมดอ่ะ เดี๋ยวขอซื้อเพิ่มก่อน โอ้โห สุดยอดมากครับ Candy ยักษ์ เฮ้ย อันนี้คือมันเป็นสูตรบ้านๆเลยนะทุกคน ผมทำตามที่ทุกคนบอกเลยก็คือเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะ อ่า เข้าอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วก็ให้อีก ไอ ดี หนึ่งมาปักสปริงเกิลให้นะครับ ออกเกมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ โอ้โห Candy อ๋อ ผม ผมล็อกก่อนนะ เดี๋ยวเผลอเก็บ อันนี้ unfavorite อ่ะ favorite ครับ โอ้ อันนี้ favorite ไปแล้วใช่ไหม โอเค อ่ะ favorite โอเค อันนี้ unfavorite อ่ะ favorite ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองล็อกอันใหญ่ๆก่อนนะ คือมัน โอ้โห กิโลครับเนี่ย Candy ถึง สองร้อย โลไหมอะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ย Candy มันอัดแน่นเหลือเกิน เข้าไม่ได้ เก็บตรงนี้ อันนี้เล็ก อันนี้เล็ก เล็ก เฮ้ย โอ้โห ใหญ่ปะ ไม่รู้อ่ะ ผมกลัวเผลอเก็บอันใหญ่อ่ะ ได้เวลาดูแล้วมันใหญ่ขนาดไหน ย้ายออกมาก่อน อันนี้เป็น Candy ต้นใหญ่นะทุกคน โอ้โห เราได้ Candy ต้นใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง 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 วางไว้นี่ โอ้โห Candy เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ โอ้โห โอ้ Candy ต้นใหญ่ก็ได้ผลใหญ่ตามเหรอวะเนี่ย เกี่ยวปะเนี่ย <laughs> เก็บมาก่อน เก็บมา อันนี้เก็บมาครับ โอเค โอ้ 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 เดี๋ยวก่อนนะ นี่ฮะ โอ้โห Candy ผลใหญ่มากครับ อันนี้ไม่รู้กี่โลนะ เดี๋ยวต้องมาดู เออ เดี๋ยวเอาแรคคูนมาเก็บครับ อือหือ อุ๊ย โอ้โห โอ้ โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะทุกคน โอ้ ผมขึ้นไม่ได้ เฮ้ย โอ้ ผมขึ้นไม่ได้ โอ้ ใหญ่มากทุกคน ผมขึ้นไม่ได้เลยอะ อ่ะ โอเคนะครับ สองต้นนี้เราไม่ได้ โอเค โอเค เดี๋ยว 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 โอเคครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ เราเอาแรคคูนมาขโมยกัน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผลเนี่ย Candy กี่กิโลนะฮะ โอ้โห อันเนี้ยใหญ่อยู่นะ ลงไปข้างล่าง อันนี้ไม่เท่าไหร่เนาะ ถ้าเทียบอะ แต่ทุกคนเห็นซ้ายมือไหมครับ <laughs> ทุกคนเห็นลำต้นซ้ายมือไหมฮะ มันอาจจะถึง สองร้อย โลเลยก็ได้นะเนี่ย ถึงไหม โอ้โห ใหญ่มาก เดี๋ยว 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 ผม ผมลองขยับ อ่า ขยับไป เอา โทรเวล ขยับ ปึ๊บ อ่า ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค นี่ครับ อื้อหือ ไปฮะ เดี๋ยวเรา <laughs> โอเค เดี๋ยว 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 นี่ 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 อ่า ไปฮะ เดี๋ยวเรารอแรคคูนขโมยกัน เดี๋ยวดูว่าจะผลใหญ่ขนาดไหน <laughs> โอเคครับทุกคนนะ ตอนนี้น้องแรคคูนเหลือประมาณ สามสิบ วินะครับ บางตัวก็ หนึ่ง นาที สี่สิบ สี่สิบ วิครับ มาฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าน้องแรคคูนเนี่ย จะขโมยผลใหญ่มาให้เราได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมเดินเล่นรอเลยนะ คือผมอยากทำตามคลิปในช็อตเนาะที่เขาทำกันอะ <laughs> ให้แรคคูนขโมยมาแล้วก็เดิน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 บนอากาศอะ เดี๋ยวดูดิว่าจะทำได้หรือเปล่า <laughs> อันดับแรกนะฮะ เดี๋ยวรอน้องแรคคูนขโมยก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขโมยยัง อีกสิบวิ เจ็ดวิครับ มาฮะ อ่า น้องแรคคูนตัวแรกมาไหม มาแล้วมา เดินมายัง เดินมายัง เดินมาแล้วครับ กด ready มาแล้ว นี่นี่นี่ มาแล้ว มาแล้ว แล้วมาแล้ว มาแล้วสองตัว มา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  ผลไหน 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 มาแล้วสามตัว โอ้ มา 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 ผลไหน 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 ผลใหญ่สุดเปล่า ไม่รู้แล้วครับว่าใหญ่สุดหรือเปล่าตอนนี้ โอ้โห โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว นี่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  เดิน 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 อย่างงี้ป่ะ นี่นี่นี่ อ่า เราเดินเล่น เดินเล่นเลย นี่ <laughs> โอ้ย ทำไมมันขโมยผลเดียวกันน่ะ นี่ฮะ เดินเล่นฮะ <laughs> เฮ้ย มัน มัน มันเดินไปสุดแมปแล้วปะเนี่ย โอเคครับ ได้เวลาทำในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วนะครับว่าถ้าเราเดินไปสุดแมปเนี่ย อืม มันจะเจออีกโลกหนึ่งหรือเปล่านะฮะ หรือมันจะเป็นโลกที่ว่างเปล่า <laughs> โอ้ย หุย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  เฮ้ย ขโมยผลใหญ่บ้านนั่นน่ะ ใช่ไหม เออ ใหญ่หรือเปล่า ขโมยผลใหญ่หรือเปล่าน่ะ โอ้โห เดินตามกันมาเลย ตอนนี้ผมเดินจะทั่วแมปแล้วครับ <laughs> โอ้โห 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 นี่ฮะ ตอนนี้ผมเดินมาในที่เวิงว้างครับ <laughs> อ้อมแมปแล้วครับตอนนี้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยว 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 ผมจะลองเล่นกระโดดบนผล Candy แล้วกัน <laughs> โอ้ย กระโดด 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 กระโดดไปนี่ กระโดดไปนี่ ได้ไหม ได้ไหม กระโดดไปนี่ เอ้ย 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 เฮ้ย เอ้ย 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 มาแล้ว มาแล้ว รวมกันแล้ว ตอนนี้ อื้อหือ โอ้โห รวมกันครับตอนนี้มันกลายเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้ ผมทำอะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้ <laughs> โอเค ไปเดินกลับแมปดีกว่าไป เฮ้ย ก็ผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นอกจากความเวิงว้างนะ ไปครับ เราเดินกลับแมปกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Candy ผลกิโลอ่ะ มันซ้ำกันไหมอ่ะ มันดูเหมือนขโมยซ้ำกันมาเลยอ่ะ อ่ะมา ให้น้องแรคคูนมาให้เราเลยครับ โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบโลครับ อืม โอ้ ไม่ถึงสองร้อยครับ แต่ร้อยเจ็ดสิบโลครับ โอ้ คือมิด มิดตัวครับ มองไม่เห็นตัวผมเลย ร้อยเจ็ดสิบสองโล ส่วนอันนี้ครับ ร้อยสี่สิบเก้าโลยังเห็นแขน ส่วนอันนี้ครับ อันเล็กสุดครับ ร้อยยี่สิบสองโล โอ้โห Candy ร้อยเจ็ดสิบโลครับผมนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ